หลังจากที่อัพ patch มาใหม่นะครับนะก็มีน้องๆหลายคนถามมาเยอะมากๆนะว่าพี่เล่นฟอเรนแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ รู้สึกแปลกๆบ้างไหมหรือว่าแบบ ลำยากขึ้นบ้างไหมนะครับนะจริงๆ จริงๆผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วมาประมาณ ห้าหก ตาครับนะก็รู้สึกแบบว่า ทางเกมน่าจะปรับสมดุลของ florentino แหละครับ แบบรู้สึกว่าเขาจะปรับให้ลำช้าลงนะครับนะ เวลา fight เวลาลำแบบในวง fight เนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะลำช้าลงมากนะครับ เหมือนแบบเขาน่าจะปรับสมดุลแหละ
โอ้ไม่ตาย
เหมือน patch ก่อนมันอาจจะลำไวเกินไปครับนะเขาก็เลยปรับให้ลำช้าลงรู้สึกว่าจะลำยกนิ้วอ่ะผมลำยกนิ้วอ่ะจะลำยากกว่าเดิมจะลำดุดหลุดดอกง่ายกว่าเดิมนะครับนะรู้สึกนะลำยกนิ้วอ่ะผมจะลำยากกว่าเดิมแล้วลำแบบลากนิ้วจะลำง่ายกว่าเว้ย ที่บอกว่า แต่ว่าเวลาฟาร์มป่าเนี่ยมันจะลำ creep ได้ไวมากครับมันจะฟาร์มไวกว่าเดิมผมรู้สึกนะอันนี้ความรู้สึกผมส่วนตัวผมนะ แต่ว่าเวลาเข้าวง fight หรือว่าลำคนเนี่ยมันจะลำช้าลำช้ากว่าเดิมเยอะเลยนะความรู้สึกนะ ทางเกมทางเกมน่าจะจับน่าจะปรับสมดุลแหละครับอันนี้ก็ค่อยๆปรับตัวกันเอาแล้วกันนะครับนะ
เล่นไปนะ
เดี๋ยวผมค่อยเล่นไปสักพักก่อนเดี๋ยวค่อยมาแนะนำแล้วก็วิธีการเล่นให้กับทุกคนน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับนะโอเค ก็มีประมาณนี้ครับ ที่ผมรู้สึกนะก็มีประมาณนี้ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะลำแปลก ก็รู้สึกแปลกก็นั่นแหละครับก็น่าจะทางเกมน่าจะปรับสมดุลของ florentino นะครับนะให้ลำช้าลงนะครับนะ เหมือนจะ nerf แบบเหมือนจะ nerf แบบคนที่ลำยกนิ้วด้วยป่ะผมรู้สึกว่าผมลำยกนิ้วยากกว่าเดิมมากเลยนะนะนั่นแหละประมาณนั้นเลยทุกคน
โอ้โหโอ้โห
โอเคครับนั่นแหละทุกคนเดี๋ยวไว้ผมเล่นไปสักพักก่อนนะครับนะรอให้ชินก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาทำ
โลแล้วนะ
สอนทำคลิปสอนการเล่น florentino patch ใหม่แล้วก็แนะนำการลำฝึกลำของอ่ามือใหม่ให้ด้วยแล้วกันนะครับนะโอเคไว้เจอกันครับมีแค่นี้แหละค่อยๆปรับตัวกันไปสู้ๆทุกคนสู้ๆ
แล้วหายตัว
ยู จี Game
สำหรับใครที่มองหาแพลตฟอร์มเช่าซื้อขาย ไอ ดี เกม ไม่ว่าจะ Free Fire อาร์ โอ วี Mobile Legends และ Call of Duty Mobile มีให้เพื่อนๆเลือกเช่า skin ปังๆ และไอเทมหายากทั้งนั้น เริ่มต้นให้เช่า ไอ ดี แค่ ห้า บาท ตัวแอปใช้งานง่าย สามารถค้นหา skin หรือไอเทมที่ต้องการได้ที่ช่องค้นหา แถมทางแอปก็ได้แก้ไขปัญหาบางเครื่องที่ไม่รองรับเกม Free Fire รวมถึงการรองรับของ Android สิบสอง แถมทางแอปก็ได้มีการอัปเดต skin ใหม่ๆเข้ามาทุกวัน และสำหรับใครที่มี ไอ ดี skin สวยๆอยู่แล้ว อยากจะหารายได้เสริม ก็สามารถปล่อย ไอ ดี ตัวเองให้คนอื่นเช่าได้ด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เพื่อนๆลองไปใช้บริการกันดูนะครับ ปัจจุบันแอป ยู จี Game มีให้ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ ลองไปใช้บริการกันดูนะทุกคน